โอเค วันนี้มาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ทางลัดที่อาจไม่ชัดเจนนะครับ โอเค วันนี้มาขยายชื่อเรื่องนิดนึงตรงทางลัดก่อนนะครับ ทางลัดเราก็รู้ว่าเราเปรียบเปยเป็นเส้นทางก่อนเนาะไอ้คนที่บัญญัติศัพท์คำนี้เป็นคนแรกๆเนี่ยน่าจะหมายถึงเส้นทาง ที่โดยปกติเราจะมีทางหลวง ทางพิเศษทางอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปจากจุด A ไปจุด B มันต้องไปทางนี้นะครับเป็นหลัก แล้วก็ใช้ระยะทางเท่านี้ ใช้ยานพาหนะหรือใช้อะไรก็แล้วแต่แบบนี้นะครับ แต่ในระหว่างเดียวกันซึ่งก็จะมีคนหมู่มากที่ไปทางนี้ แต่ว่ามันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งแสวงหาสิ่งที่มันอาจจะเร็วกว่าดีกว่า แปลกกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจึงสรรหาทางลัดนะซึ่งไม่ได้ไปทางที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ไปกันใช้เวลาเท่าเดิม ใช้ยานพาหนะเหมือนเดิม เขาอาจจะไปในเส้นทางที่ทุรกันดารหน่อยใช้ยานพาหนะที่แตกต่าง ใช้วิธีการที่เปลี่ยนแปลงออกไปนะครับ แล้วเขาได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ผลออกมาที่เวลาที่เร็วขึ้นสั้นขึ้น อันนี้เอาง่ายๆก่อนนะ เพราะว่าในเรื่องของทางลัดมันมีหลากหลายทั้งมุมมองของการได้เวลาที่ดีขึ้น มุมมองของการได้อะไรมาที่มันย่นระยะเวลา แต่ส่วนมากมันจะผูกยึดโยงกับเวลาเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือทางลัดที่บอกว่าที่อาจไม่ชัดเจน ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยเลือกที่จะไปทางลัด และอาจจะไปหลง พอไปหลงมันก็เพิ่มระยะเวลาขึ้นไปอีก มันไม่ใช่ว่าแค่อยากจะย่นระยะเวลาให้สั้น แต่มันกลับนานไปกว่าทางปกติ หรือไม่ไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ สูญเสียอาจไปไม่ถึงจุด B ตามที่เราต้องการ ด้วยความที่ว่าเราหวังว่าเราจะไปให้มันสั้นลงหรือว่าเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นทางลัด ผมก็เลยบอกว่าทางลัดที่อาจไม่ชัดเจน แต่ก็พูดอีกทีว่ามันอาจนะครับ มันก็อาจจะมีทางลัดอะไรที่มันมีคนไปเยอะแล้ว เราพิสูจน์ทราบชัดเจนแล้วว่ามันเป็นวิธีที่ดีกว่า ที่จะไปทางตรงปกตินะครับ คราวนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาขยายความมาเรียงร้อย มาทำความเข้าใจว่าเอ๊ะเราควรจะเลือกทางตรงทางอ้อมทางใต้ดินบนดินซับเวย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ในเรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้จริงๆก็เริ่มมาจากเริ่มดูข่าวที่ว่าไปจับพวกเขาเรียกว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันนะครับหลายเคส แล้วก็เป็นเคสที่น่าสนใจ ในระหว่างเดียวกันแล้วก็มีผู้ต้องคุมขังหรือคนที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยได้รับอภัยโทษหรือไม่ใช่ได้รับอภัยโทษหมายถึงได้รับการตัดสินที่อาจจะไม่ต้องไปติดคุกติดตารางออกมาทำให้เราเข้าใจว่าหลายวิถีในนี้ส่วนหนึ่งนะเป็นการหาทางลัดของเขานะครับบางคนทำงานเป็นปกติได้เงินเดือนเท่านี้ปีหนึ่งเท่านี้หรือจะมีโบนัสหรือมีตอบแทนพิเศษเท่านี้ อันนั้นก็คือทางปกติเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ทันใจที่เขาจะ make money make profit อะไรได้หรือ มาตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการเขาก็ไปขอใต้โต๊ะไปยัดใต้โต๊ะหรือไปบีบบังคับใจใครก็แล้วแต่เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาหรือได้สิ่งตอบแทนมาเพื่อเขาจะได้ไปทางลัดอันนั้นเคสหนึ่งหรืออีกเคสหนึ่ง อันนี้มาอีกด้านหนึ่งแล้วกันอันนี้เราเรื่องด้านเรื่องงานเรื่องการเนาะเรื่องคอร์รัปชันเรื่องผลประโยชน์มาอีกด้านเรื่องร่างกายจิตใจด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เอาเป็นเรื่องร่างกายอย่างคนเรามันก็ แน่นอนว่าเราจะต้องถือสังขาร คือเขาเรียกว่าอะไรอะสังขารมันเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนนะเราเกิดแก่เจ็บตายเอาเรื่องเกิดขึ้นมาหนุ่มสาวมาจนถึงหนุ่มสาวมาจนวัยกลางคนมาจนแก่ชรามันก็ต้องเสื่อมสภาพลงไปแต่ถ้าบางคนก็อาจจะรับไม่ได้เรื่องหน้าตาก็อย่างที่เรารู้โบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ ยกกระชับ ทำจมูกทำคิ้วทำตาอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะแต่พูดว่ามันก็จะบอกเป็นทางลัดมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าบังเอิญว่าเราถ้าเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ส่วนหนึ่งของทางที่มันจะไปก็คือทางลัดนิดนึงแต่ว่ามันเป็นทางลัดที่ถ้าสมมุติเอาเรื่องของหน้าตาตอนนี้มันก็เป็นทางลัดที่ค่อนข้างคนไปกันเยอะมีการทดสอบทางกันพอสมควรแล้วว่าเฮ้ยมันปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ก็อีกอะในการไปทำอะไรสิ่งนั้นมันบางทีมันมีผลตอบสนองมากับคนบางคนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็คราวนี้ก็นอกจากหน้าแล้วคราวนี้มา body ทั้งร่างกายจริงๆก็มีมานานแล้วแต่ ผมอาจจะไม่ได้ค่อยรับรู้เท่าไหร่มีการดูดไขมันเดี๋ยวนี้มีการทำซิกแพคมีการทำหน้าท้องร่อง11อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในแนวความคิดของผมเนี่ยผมก็เลยเคยคิดว่าเอ๊ะไอ้การทำมันทำได้แล้วแขนแล้วขาแล้วร่างกายล่ะเราได้ร่อง11มานะครับเราโชว์ใครเพื่ออะไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้มาเราไม่ได้ได้เรื่องร่างกายได้เรื่องหัวใจได้เรื่องความแข็งแรงมาด้วยมันเป็นการต่อเติมปรับปรุงให้มันเห็นเฉพาะภายนอกเท่านั้นไอ้สิ่งนี้มันก็อาจจะเป็นทางลัดแบบหนึ่งย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ได้พูดว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับแต่ขอให้คนที่จะเลือกทางนี้ก็ต้องยอมรับกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นว่ามันจะผิดพลาดหลงทางเสียเวลาเพิ่มนะครับหรือบาดเจ็บหรือมีผลกระทบอะไรหรือไม่อย่างไรกับเราหรือเปล่า นะครับ ทางที่ตรงๆไปตรงมามันก็เสียเวลาใช้ความอดทนนะครับ แต่มันก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนนะครับที่แตกต่างกัน ส่วนตัวเองถามว่าไปทางลัดไหมก็มีนะครับ ก็มีเคยไปทางลัด ก็มีผิดพลาดล้มลุกคลุกคลานก็เรียนรู้กับมันนะครับ ถามว่าวันนี้จะไปทางลัดอีกไหมมันก็คงจะเลือกทางลัดที่มันชัดเจนมากขึ้นไม่คลุมเครือนะครับ แล้วก็ไม่ผิดต่อตัวเอง ให้อภัยตัวเองได้ยอมรับได้แล้วก็ที่สำคัญไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนไม่ผิดต่อคนใกล้ชิดนะครับโอเคก็ประมาณนี้เราก็เลยมาพูดกันถึงเรื่องทางกันนิดนึงก็ขอให้สนุกกับเส้นทาง แล้ววันนี้ถ้าไปไหนก็ขอให้รถไม่ติดเลือกทางตาม Google Map ก็ดี หรือจะตามประสบการณ์ก็ดีขอให้ไปราบรื่นนะครับ